สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าวันนี้ก็พาเลาะอีกเหมือนเดิมนะคะเลาะพาชมความเจริญของอำเภอชุมแพนะคะยังอยู่ที่อำเภอชุมแพอยู่นะคะอำเภอชุมแพแบบจะให้บอกว่าอำเภอชุมแพนี่กว้างมากๆแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็เจริญมากเลยนะด้วยนะคะอำเภอชุมแพก็ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะน้องตีจะหาที่กลับรถไม่ได้พาไปขอนแก่นนะคะน้องตีจะพาไปกลับรถแต่ว่าการที่จะกลับรถนี้ก็ชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่อำเภอชุมแพจุดนี้นะคะถนนเส้นนี้จะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดว่าตัวเมืองขอนแก่นนะคะโดยผ่านหลายอำเภอนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะไปกันไปเยอะๆเนี่ยนะคะจะได้ทำให้คนบางคนนะคะหรือว่าคนที่ได้พูดว่าไว้นะคะทุกคนไม่อยากเอ่ยถึงนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าเป็นใครนะคะที่ได้พูดว่าไว้แบบหลับหูหลับตาเลยล่ะค่ะทุกคนไม่มืนหูมืนตาดูสภาพแห่งความเป็นจริงคำว่าจินตนาการกับความจริงมันก็แตกต่างกันเนาะคนนะคะเราก็รู้นะคะอะไรคือจินตนาการและอะไรคือความจริงที่น้องตีพาทุกคนมาชมนี้ก็คือความจริงนะคะไม่ใช่จินตนาการนะคะคือความจริงเราคือตีเอามาแต่ละอย่างนี้ตีคือจับภาพแห่งความเป็นจริงภาพที่น้องตีก็เป็นคนไปสัมผัสเองภาพที่น้องตีได้จับมายกให้ทุกคนได้ดูได้ชมหรือว่าได้มาเที่ยวให้เห็นถึงความเจริญนี่คือถ้าจะพูดว่าชนบทไหมก็ว่าชนบทก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นอันนี้จะเป็นอำเภอนะคะอำเภอหรือว่าเป็นตัวเมืองต่างจังหวัดตัวเมืองถ้าตัวเมืองจริงๆตัวเมืองจังหวัดจะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะอันนี้แค่ตัวเมืองอำเภอนะคะอำเภอนี้อำเภอชุมแพนะเขียนว่าอำเภอหนองเรือขอนแก่นภูเขียวชัยภูมินะคะจะมีป้ายบอกเตือนแบบนี้นะคะทุกคนจะมีป้ายบอกเตือนแบบนี้ถ้าเราเข้าไปตัวเมืองขอนแก่นนะบอกได้เลยว่าอ้าปากค้างเลยนะคะแค่ตัวเมืองต่างจังหวัดนะคะก็เจริญไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งเจริญเจริญแบบไหนเจริญทั้ง วัตถุสิ่งของไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารหรือว่าจะเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะฝีมือคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะถนนหนทางที่กว้างใหญ่และสวยงามนี่ก็เป็นฝีมือคนไทยคนไทยลงทุนเองสร้างเองและพัฒนาเองนะไม่ต้องไปกู้ใครยืมใครนะคะเนี่ยคือฝีมือคนไทยทั้งนั้นนะคะเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องตีหน่อยนะคะทุกคนเผื่อจะได้ไปถึงนะคะเผื่อจะได้ไปถึงคนบางคนคนบางกลุ่มนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มน้อยๆนะคะทุกคนเป็นกลุ่มน้อยๆส่วนมากคนลาวจะรักคนไทยและรักเมืองไทยเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะคนลาวส่วนใหญ่ก็มีญาติพี่น้องเป็นคนไทยนะคะโดยเฉพาะอยู่แถวอุดรโดยเฉพาะอยู่แถวหนองคายนี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคนลาวอยู่แถวนั้นโดยเฉพาะอุดรมีคนลาวอยู่เยอะนะคะแล้วก็แต่กระจายกันไปทั่วเลยค่ะทุกภาคของเมืองไทยจะมีคนลาวกระจายไปทั่วเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะขนาดถนนฝนตกนะเนี่ยตอนนี้น้องตีกำลังจะกลับรถนะคะทุกคนกลับรถไปสู่จังหวัดชัยภูมินะคะบอกได้เลยนะคะถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยนี่ไม่ว่าจะตามเขตทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวนทางตามหอมหมู่บ้านตามทางซอกทางซอยทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดไม่เป็นลาดยางก็คอนกรีตนะอย่างที่น้องตีรีวิวมาแต่ละคลิปแต่ละคลิปน้องตีจะรีวิวไปทุกจุดแม้กระทั่งทางเข้าป่าเก็บเห็ดหรือตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเราจะเนี่ยค่ะตรงไปจะไปเพชรบูรณ์นะคะดูถนนหนทางเพิ่นนะคะเกาะกลางถนนนี่สวยหรูมากๆสะอาดสุดๆนะคะแล้วก็มีเสาไฟส่องสว่างเดี๋ยวอีกต่อไปนะคะไม่แน่น้องตีจะรีวิวคลิปถนนหนทางตอนกลางคืนจะมีบรรยากาศอย่างไรจะแตกต่างจากตอนกลางวันแบบไหนจะสวยแตกต่างกันไหมนะคะทุกคนไว้รอชมคลิปนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ชมคลิปดูถนนหนทางอู้จะเป็นงามคักพี่น้องจ๋าสวยงามแต่ว่าเป็นถนนคอนกรีตนะคะตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตนะคะสวยงามสุดๆเลยนะคะถนนหนทางแล้วก็รถรางเพิ่นก็วิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะซ่องใครซ่องเรานะคะเนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็มาทางนี้แล้วค่ะออกมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะแต่ตอนนี้น้ำมันใกล้หมดแล้วนะคะทุกคนเราก็ไปหาปั๊มเติมน้ำมันกันก่อนนะคะพูดถึงเมืองไทยนะในเขตต่างจังหวัดหรือว่าในตัวเมืองต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดนี้การพัฒนาก็พัฒนาไป ไม่แตกต่างกันนะคะแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านนะการพัฒนาของขึ้นไม่เคยหยุดยั้งเพิ่นพัฒนาตลอดเวลานะคะนี่ค่ะนี่คือตัวทางออกจากตัวเมืองแล้วนะคะทุกคนออกมาสู่ชานเมืองหรือว่าออกมุ่งหน้าสู่อำเภอภูเขียวนะคะแค่นี้ก็กินขาดแล้วนะคะทุกคนแค่นี้ก็กินขาดแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็รู้ๆกันดีนะคะทุกคนคนที่พูดก็อาจจะไม่เคยมาเมืองไทยหรือว่าเคยมาแล้วแต่อยากเพิ่มยอดวิวหรือเปล่าน้องตีก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่เขาอาจจะได้ดูคลิปของน้องตีอยู่นะคะเขาจะอาจจะได้ดูคลิปของน้องตีโอเคนะคะทุกคนจะพาเข้าไปชมปั๊มน้ำมันปั๊มนี้นะคะทั้งไปเติมน้ำมันแล้วก็ชมแบบดูนะคะแค่นี้โอ้โหความเจริญนะคะนี่คือปั๊มน้ำมันไทยในเขตต่างจังหวัดหรือว่าเขตบ้านนอกนะบ้านนอกชนบทนะเขตชนบทนะคะทุกคนพูดถึงบ้านนอกก็ไม่สุภาพสักเท่าไหร่เนาะนี่คือจะมีครบทุกอย่างนะนี่ปั๊มอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบริการหัวจ่ายน้ำมันนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะทุกคนดูนะคะกี่ตู้เนี่ยห้าตู้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้จะเป็นเซเว่นนะคะใครหิวก็แวะนะคะมีที่นั่งพักนั่งเซานั่งอยู่นั่งกินนะคะส่วนมากการเดินทางของน้องตีส่วนมากจะมักแวะปั๊มน้ำมันหรือว่าชอบแวะปั๊มน้ำมันนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรสะดวกสบายสุดๆนะคะมีทั้งของอยู่ของกินอยากกินอะไรเราก็เข้าไปในเซเว่นหรือว่าจะมีร้านอาหารตามสั่งในเซเว่นคือครบเครื่องอะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าหรือที่พักที่เซาที่นั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าที่หลบฝนก็ได้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็คลิปนี้นะคะน้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคนถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดการใช้ศัพท์ภาษาของน้องตีอาจจะเป็นทั้งภาษาไทยภาษาลาวผสมปนเปกันต้อง